สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ Incoterm ว่าคืออะไร Incoterm มีทั้งหมด 11 ประเภท ซึ่งแต่ละเงื่อนไขจะมีความแตกต่าง โดยใช้ตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษ 3 ตัว เช่น CFR และ FOB ดูแล้วเหมือนจะเป็นเรื่องยากในการจำ Incoterm ทั้ง 11 แบบใช่ไหมคะ แต่เราจะใช้เพียงแค่ 6 รูปแบบในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ อันดับแรกมาทำความรู้จักเงื่อนไข Incoterm ว่าคืออะไรกันก่อนค่ะ ผู้นำเข้าหรือส่งออกควรทำความเข้าใจ Incoterm ให้ถูกต้อง เพราะต้องวางแผนเรื่องความเสี่ยงและภาระการดำเนินการขนส่ง เพื่อให้การนำเข้าส่งออกเป็นไปได้อย่างราบรื่น ปราศจากปัญหาที่จะตามมาค่ะ ในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศจะมีขั้นตอนในการขนส่งสินค้าที่แตกต่างกัน ผู้ซื้อและผู้ขายควรตกลงกันว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้รับผิดชอบในการขนส่งและการทำประกันสินค้า เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายหลังค่ะ เราจะมาอธิบาย 6 Incoterm ที่เราใช้บ่อยๆในการขนส่งนะคะ โดยจะอธิบายแต่ละหัวข้อดังต่อไปนี้ ลำดับแรกเรียกว่า Ex-Works Ex-Work หรือสามารถเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่า Ex-Works ผู้ซื้อต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการขนส่งสินค้าจากต้นทาง รวมถึงทำพิธีการขาออก ค่าเฟรทจนถึงคลังสินค้าของผู้ซื้อ และผู้ซื้อต้องรับความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเมื่อได้รับสินค้าไปแล้ว ในมุมมองของผู้ขาย ถือว่าเป็นข้อตกลงทางการค้าที่ง่ายที่สุด เพราะความรับผิดชอบจะตกไปอยู่ทางฝั่งของผู้ซื้อ ต่อไปคือเงื่อนไข FOB การส่งสินค้าแบบ FOB คือผู้ขายส่งมอบสินค้าโดยวางสินค้าไว้บนเรือณต้นทาง หลังจากนั้นจะเป็นภาระของผู้ซื้อ ต้องรับความเสี่ยงทั้งหมดเมื่อได้รับสินค้าขึ้นเรือที่ท่าเรือต้นทาง ผู้ขายดำเนินพิธีการขาออก ส่งเข้าไปในท่าเรือและโหลดขึ้นเรือ ส่วนผู้ซื้อรับผิดชอบค่าเฟรทจนถึงคลังสินค้าของผู้ซื้อเอง ต่อไปคือเงื่อนไข CFR หรือเราสามารถเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Cost and Freight เงื่อนไข CFR คือผู้ขายรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดจนถึงท่าเรือปลายทาง ส่วนผู้ซื้อรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ หลังจากสินค้าถึงท่าเรือปลายทาง เช่น ค่าพิธีการศุลกากร ค่ารถขนส่งจากท่าเรือไปยังโรงงาน หรือสถานที่จัดเก็บของผู้ซื้อเองค่ะ ก่อนจะพูดถึงภาระความรับผิดชอบในเงื่อนไข CFR เราจะมาอธิบายเงื่อนไข CIF กันค่ะ CIF เหมือนกับ CFR แต่จะแตกต่างกันตรงที่ผู้ขายต้องรับผิดชอบการทำประกันภัยสินค้าระหว่างการขนส่งจนถึงปลายทาง เราได้อธิบายเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายและภาระความรับผิดชอบของทั้งสองเงื่อนไข ทั้ง CFR และ CIF กันไปแล้วนะคะ การรับผิดชอบและการดูแลสินค้าจะเหมือนกับเงื่อนไข FOB คือ ผู้ขายส่งสินค้าไว้บนเรือณท่าเรือต้นทาง ส่วนผู้ซื้อรับความเสี่ยงทั้งหมดของสินค้าเมื่อได้รับสินค้าไปแล้วค่ะ ในการเคลื่อนย้ายสินค้า เราจะใช้เครนในการยกสินค้าขึ้นบนเรือ คอนเทนเนอร์ที่อยู่บนเรือ จะมีตู้ที่บรรจุสินค้าอันตราย หากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ตู้คอนเทนเนอร์ จะทำให้ตู้อื่นได้รับความเสียหายได้ค่ะ เพราะเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในการขนส่งสินค้าข้ามประเทศค่ะ เราจะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ถ้าได้ทำประกันภัยสินค้า เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่เจ้าของว่า หากสินค้าเกิดความเสียหาย ก็จะได้รับการชดใช้อย่างแน่นอนค่ะ เราจึงแนะนำให้ลูกค้าซื้อประกันภัยทุกครั้งในการขนส่งสินค้านะคะ ต่อไปคือเงื่อนไข DAP ผู้ขายเตรียมสินค้าและดำเนินพิธีการขาออก ค่าเฟรท รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่ท่าเรือต้นทางจนถึงปลายทาง และจัดการขนส่งถึงโรงงานผู้ซื้อ หรือเราสามารถเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่าเป็นบริการแบบ door to door ค่ะ ต่อไปคือเงื่อนไข DDP สำหรับเงื่อนไข DDP เหมือน DAP คือ ผู้ขายเตรียมสินค้าและดำเนินพิธีการขาออก ค่าขนส่งสินค้า รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ท่าเรือต้นทางจนถึงท่าเรือปลายทาง และจัดการขนส่งถึงประตูโรงงานของผู้ซื้อ แต่จะแตกต่างตรงที่ผู้ขายต้องรับผิดชอบค่าภาษีนำเข้าให้แก่ผู้ซื้อด้วยค่ะ เงื่อนไขแบบ DAP ผู้ซื้อจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องค่าภาษีนำเข้า ในทางกลับกัน ผู้ขายหรือผู้ส่งออกจะรับผิดชอบเรื่องค่าภาษีนำเข้าและภาษีการบริโภค ผู้ขายจะรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมด รวมถึงภาษีและการจัดส่งสินค้า ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆใน Incoterms กันค่ะ เงื่อนไข Ex-Work ผู้นำเข้าหรือผู้ซื้อ ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆเอง ในการขนส่งสินค้าจากต้นทางจนถึงคลังสินค้าของผู้ซื้อ เงื่อนไข FOB ผู้ขายหรือผู้ส่งออก เตรียมสินค้า ดำเนินพิธีการขาออก จัดส่งเข้าไปในท่าเรือ และโหลดขึ้นเรือ ส่วนผู้ซื้อหรือผู้นำเข้า ต้องรับผิดชอบค่าขนส่งสินค้า จนถึงคลังสินค้าของผู้ซื้อเองค่ะ เงื่อนไข CFR และ CIF ผู้ส่งออกชำระค่าใช้จ่ายต่างๆ จนถึงยกตู้ขึ้นเรือ ผู้นำเข้าหรือผู้ซื้อ ต้องรับผิดชอบตั้งแต่เรือถึงปลายทางและตู้ยกลง จนถึงคลังสินค้าของผู้ซื้อเองค่ะ ลำดับสุดท้ายเงื่อนไข DAP และ DDP ผู้ส่งออกจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ และจัดการขนส่งถึงโรงงานผู้ซื้อ เงื่อนไข DAP ผู้นำเข้าต้องรับผิดชอบเรื่องค่าภาษีนำเข้า แต่เงื่อนไข DDP ผู้ส่งออกมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องค่าภาษีค่ะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ถูกกำหนดไว้ดังต่อไปนี้ ส่วนความรับผิดชอบของสินค้าถูกกำหนดไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Incoterms นี่คือเงื่อนไขทั้ง 6 ประเภทที่ถูกนำมาใช้บ่อยที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการเลือกใช้เงื่อนไขให้เหมาะสมกับผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ หากคุณทำงานอยู่ในโรงงานหรือบริษัทเทรดดิ้ง ควรจะเลือกเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับธุรกิจของตัวคุณเอง หากคุณคือบริษัท Forwarder ก็ควรทำความเข้าใจ Incoterms หรือข้อกำหนดในการส่งมอบสินค้าระหว่างประเทศต่างๆ ไว้ให้ถูกต้องนะคะ เพื่อใช้ในการอธิบายให้แก่ลูกค้า เพื่อให้การนำเข้าส่งออกเป็นไปได้อย่างราบรื่น ปราศจากปัญหาที่จะตามมาค่ะ
ในช่อง YouTube นี้ เราจะอธิบายเกี่ยวกับเงื่อนไขการขนส่งสินค้า และรายละเอียดเกี่ยวกับงานด้าน Logistics หากคุณสนใจงานด้าน Logistics หรือทำงานอยู่ในแวดวงนี้ เรามั่นใจว่าช่อง YouTube ของเราเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม เข้าใจง่าย และสามารถนำไปปรับใช้กับสายงานนี้ได้แน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบในรายการของเรา ช่วยเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดหัวใจ กดไลค์ หรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ